บิวตี้ ชีวิตของคนเราเนี่ยมันสั้นนิดเดียวนะ ดูอย่างแม่แพทเขาสิ ได้เห็นหน้าลูกแป๊บเดียวก็ต้องจากไปซะละ อย่าปล่อยให้การเข้าใจผิดเพียงครั้งเดียวเนี่ย มันมาทำลายชีวิตของบิวตี้เลยนะ ให้อภัยทีภพเขาเถอะ และใช้ชีวิตคู่กับคนที่หนูรักเนี่ย ให้คุ้มค่า ไม่งั้นน่ะ จะเสียใจเหมือนอานะ
บิวตี้เข้าใจคุณอาผิด มาทั้งหมดเลยอะค่ะ คุณอาบิวตี้ขอโทษนะคะ บิวตี้ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ เพราะการเข้าใจผิดของบิวตี้เนี่ย มันทำให้บิวตี้เนี่ยมาฝึกงาน ตาดีใจนะ แล้ว บิวตี้เนี่ยก็ทำได้เก่งมาก อาภูมิใจในตัวหนูมาก
คุณอา คุณอาไม่โกรธบิวตี้หรอคะ ที่บิวตี้ทำไม่ดีกับคุณอา ทั้งๆที่คุณอาเนี่ยดีกับบิวตี้มาโดยตลอด
อาไม่โกรธบิวตี้หรอกนะ แล้วบิวตี้ล่ะ หายโกรธอากับทีภพเขาหรือยังอ่ะ
บิวตี้ไม่โกรธคุณอาแล้วค่ะ แต่ถ้าจะโกรธ บิวตี้โกรธนายทีมากกว่า บิวตี้ไม่อยากเห็นหน้านายทีอีกแล้วค่ะ
นี่ ทีภพเขาหวังดีกับตัวหนูนะแต่เขาก็หวังดีกับบริษัทเราด้วย ถ้าจะโทษใครอ่ะ โทษอาเถอะ เพราะมันเป็นความคิดของอาทั้งหมด
คุณอาอย่าแก้ตัวแทนนายทีเลยค่ะ
<laughs> อาไม่ได้แก้ตัวแทนทีภพเขานะ เพราะมันเป็นไอเดียของอาจริงๆ เราเริ่มแผนสองกันเลยดีกว่า แผนสองเนี่ย ก็คือการทำให้หนูเข้าใจว่าจะมีคนมาแย่งบริษัทไปจากหนู อาให้ทีเขาเล่นเป็นบทคนโกง ส่วนอาจะคอยช่วยหนูสู้กับเขา แต่ในเมื่อหนูสงสัยอาแล้วเนี่ย อาก็เลยต้องเล่นบทคนโกงแทนไง
แล้วทำไมคุณอาไม่บอกกับบิวตี้ดีๆล่ะคะ คุณอา ไม่เห็นต้องสร้างแผนอะไรขึ้นมาเลยค่ะ
อาบอกบิวตี้ไปแล้ว บิวตี้ฟังอาซะที่ไหนล่ะ บิวตี้ ชีวิตของคนเราเนี่ยมันสั้นนิดเดียวนะ ดูอย่างแม่แพทเขาสิ ได้เห็นหน้าลูกแป๊บเดียวก็ต้องจากไปซะละ อย่าปล่อยให้การเข้าใจผิดเพียงครั้งเดียวเนี่ย มันมาทำลายชีวิตของบิวตี้เลยนะ ให้อภัยทีภพเขาเถอะ และใช้ชีวิตคู่กับคนที่หนูรักเนี่ย ให้คุ้มค่า ไม่งั้นน่ะ จะเสียใจเหมือนอานะ
หนูจะลองคุยกับนาทีเขาดูค่ะ คุณอาเองอ่ะ ก็คุยกับแพทเขานะคะ เขาชอบคิดว่าคุณอา รักบิวตี้มากกว่าเขา
แพทเขาก็คิดของเขาไปเองทั้งนั้นละ เคยฟังอาซะที่ไหนล่ะ
ชีวิตของคนเราอ่ะ มันสั้นนิดเดียวเอง ไม่ใช่เหรอคะคุณอา
ตกลง อาจะพยายามคุยกับแพทเขาดูนะ
ค่ะ
อาจเป็นคนนี้ที่เฝ้าตามหา ที่ฉันรอคอยมาแสนนานคนที่รักฉันและทำให้ฉันรักทั้งหัวใจ เอาให้ความรักฉันบอยบินไปหาเธอ ให้ใจไปเธอ